สวัสดีค่ะ วิดีทัศน์ที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้ เป็นการสาธิตการจัดกิจกรรมบูรณาการตามแนวทางสเต็มศึกษา ในกิจกรรมที่ชื่อว่าเล่นล้อวงกลม สำหรับนักเรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เราจะมาชมกันค่ะว่า นักเรียนจะสามารถนำความรู้และทักษะกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และวิศวกรรมศาสตร์ มาใช้ในการแก้ปัญหาการเล่นล้อวงกลมได้อย่างไร เชิญรับชมได้เลยค่ะ
เพื่อนๆนิ่ง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาเจอกันนะคะ คุณครูมีกิจกรรมสนุกๆมาทำกิจกรรมร่วมกันในวันนี้ อยากทำกิจกรรมกับคุณครูไหมคะ เอาล่ะ เดี๋ยวคุณครูมีคลิปวิดีโอใครรู้จักคลิปวิดีโอไหม อยากรู้ไหมวันนี้ครูมีคลิปอะไรมาให้ดู เดี๋ยวตั้งใจดูนะคะ คุณครูจะเปิดคลิปนะแล้วลองดูซิว่าเด็กๆที่เขาอยู่ในคลิปเนี่ยเขากำลังทำอะไรกัน พร้อมนะ ดูที่จอทีวีทางนี้นะคะ ใครบอกได้บ้างว่าเด็กๆในคลิปเขาทำอะไรอยู่
ตีฮูลาฮูป
ทีละคนทีละคนน้องพอสก่อนค่ะ
ตีฮูลาฮูป
ตีฮูลาฮูปอ้าวแล้วหนูรู้ได้ยังไงว่าเป็นฮูลาฮูปล่ะคะ
วงกลม
อ๋อมันวงกลมใช่ไหมใครคิดว่าเป็นอย่างอื่นบ้าง ตีอย่างอื่นหรือเปล่า
ใช้ไม้มาตี
เขาทำอะไรอีกใครจะตอบเชิญค่ะ
ตีฮูลาฮูป
ตีฮูลาฮูปแล้วเขาทำอย่างไรคะ ทำอย่างไร
เอาไม้ มาตี
เอาไม้มาตีใช่ไหมคะ เอาล่ะทีนี้ถามว่า เอ๊ะแล้วอุปกรณ์ที่เขาใช้เมื่อกี้พอสบอกฮูลาฮูปใช่ไหมคะ ของใครคิดว่าเป็นอย่างอื่นไหม มีใครคิดว่าทุกคนคิดว่าเป็นฮูลาฮูปเหรอผมคิดว่าอะไรครับ ฮูลาฮูปเหมือนกันดูดีๆดูดีๆลองสังเกตดีๆก่อน
เดี๋ยวพอด
อะไรวะ
ไม่เหมือนไม้
ใช่จริง
พุ่มคิดว่าเป็นอะไรครับ เหมือนไม้เหรอ อามล่ะอามคิดว่าเป็นอะไร
เป็นไม้ที่ทำมาต่อเป็นวงกลม
อาจจะเป็นไม้ที่ทำมาต่อเป็นวงกลมใช่ไหมคะ เอ๊ะ อุปกรณ์ชิ้นนี้เป็นเหมือน รูปร่างเป็นยังไงนะรูปร่างเป็นลักษณะ
วงกลม
วงกลม
คล้ายกับ
ฮูลาฮูป
ฮูลาฮูป เอ๊ะ แล้วเขาใช้วงกลมอย่างเดียวไหม เขาใช้อย่างอื่นอีกไหมคะ
ใช้เขาใช้ไม้ตี
แล้วไม้ตี
ตีตรงหลัง
ไม้ตีตรงด้านหลังเนี่ย ไม้ที่ใช้เนี่ยลักษณะเป็นยังไงคะ
เป็นสี
ยาว
ยาว
เป็นเส้นแบบยาวๆนะ
ยาวๆเป็นแท่งๆ
เป็นแท่งๆแบบ สี่เหลี่ยม
เป็นแท่งๆ สี่เหลี่ยมหรือเปล่านะ ดูดีๆ เอ๊ะ แล้วการละเล่นเนี่ย นักเรียนคิดว่ามันชื่อว่าอะไร ใครเคยเห็นบ้าง ใครเคยเห็นการเล่นแบบนี้มาก่อน
หนูเคย
หนูเคยเห็นที่ไหนคะ
พี่หนูสอนเล่น
อ๋อพี่สอนเล่นที่ไหนเอ่ย
ที่บ้าน
ที่บ้านแล้วหนูคิดว่าการเล่นเนี่ยชื่อว่าอะไร คิดว่าชื่ออะไรคะ เดาได้ไหมเดาได้ไหม ตีฮูลาฮูป คิดว่าชื่อตีฮูลาฮูปคนอื่นคิดว่าชื่ออะไรอีกมีใครคิดอย่างอื่นไหม
ตีหลังฮูลาฮูปหนูก็ตี
อะไรนะอะไรนะ
เหมือนกัน
ตีหลังฮูลาฮูปเอาล่ะอยากรู้คำตอบหรือยังเอ่ย
อยากแล้ว
ถ้าอยากรู้แล้ว เดี๋ยวคุณครูจะเฉลย แต่คุณครูไม่เฉลยแบบพูดเฉยๆ จะให้ดูนะคะ ลองมาดู ในภาพที่คุณครูเตรียมไว้ เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการละเล่นนี้ชื่อว่าอะไรนะคะ แอบใบ้ให้นิดนึงก่อน การละเล่นนี้เนี่ยเป็นการละเล่นของเด็กไทยนะคะ เป็นการละเล่นที่มีมานานแล้วของไทยเรานะคะ และมันมีชื่อว่า
ตีล้อ
ใครอ่านออกบ้างชื่อ
ตีวงล้อ
ตีวงล้อ
ตีวงล้อพูดพร้อมกัน 1 2
ตี วงล้อ
ใช่แล้วค่ะ การละเล่นนี้ชื่อว่าตีวงล้อ อุปกรณ์ที่ใช้มีอะไรบ้างในการเล่น <laughs> มาดูกันว่าใช่หรือเปล่าไหนลองอ่านสิคะ
ประกอบด้วยวงล้อ
อุป
อุปกรณ์การเล่น
กรณ์การเล่น
เล่น
อยากจะแข่งวงล้อกันไหมเด็กๆ
อยากค่ะ
อยากเล่นไหมคะ อยากเล่นใช่ไหม คุณครูก็จะจัดการแข่งขันขึ้นดีไหมคะแข่งขัน
ตี ครับ
ตีวงล้อกัน แต่ว่าเด็กๆจะต้องเป็นคนเตรียมอุปกรณ์เอง ทำได้ไหม แข่งขันตีวงล้อแบบนี้แหละกติกาคือเราจะมีเส้นเริ่มต้นแล้วก็มีเส้นชัยเอาไว้เสร็จแล้วก็ทำไงคะเอาวงล้อมาแล้วก็
ตี
ตีแข่งกันถ้าใครตีแล้วสามารถตีไม่ให้มันล้ม
ครับ
ไปจนเข้าเส้นชัยก่อนคนนั้นเป็นไง
เป็นผู้ชนะ
ผู้ชนะแต่ถ้าใครล้มทำไงอะ
แพ้
แพ้ใช่ไหมหรืออนุญาตให้เขาหยิบขึ้นมาแล้วตีไปต่อได้ไหม
แพ้
ไม่ได้แพ้เลยใช่ไหม
ใช่แพ้เลย
อ๋อ โอเคเนี่ยถ้าเราอยากจะ ได้อยากจะแข่งตีวงล้อเราต้องทำอย่างไรเดี๋ยวคุณครูจะจดคำตอบของนักเรียนไว้บนกระดานด้วยนะคะ
เอาไผ่
ถ้าจะแข่งตีวงล้อทำอย่างไรดี
ไปเด็ดไม้ไผ่ให้ตี
เมื่อกี้นักเรียนช่วยกันเสนอว่าถ้าจะจัดแข่งขันต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนใช่ไหมคะ ซึ่งอุปกรณ์ที่เราจะไปหามาอันแรกเลยบอกว่าจะหาไม้ไผ่ไม่รู้จะมีหรือเปล่าถ้าหาไม่ได้จะใช้อะไรนะ ฮูลาฮูปหรือ ห่วงยางหรือล้อยางหรือ
ห่วงยางล้อยางล้อรถ
ล้อรถหรือ สิ่งของอะไรก็ได้ที่เป็น
วงกลม
วงกลม
ขนาดลูกบอลก็ยังมีนะ
แล้วก็
ลูกบอลกับลูกบอล
ถ้าไม้ตีก็จะทำมาจากตัดกิ่งไม้มาหรือจะเอาไม้แข็งๆหรือจะเอา
มันดี ตี ตกไหมอ่ะวิ่ง
เขาเสนอแท่งเหล็กไม่รู้ใช้ได้จริงหรือเปล่าแล้วก็ไม้เรียวนะคะ
ไปแล้ว ถ้าใช้เท้าเตะนะ
แล้วเราจะไปหาของที่ไหนล่ะเนี่ย
ถ้าใช้เท้าเตะ ใช้เท้าเตะ
เด็กๆอยากจะไปหาของมาหรือยัง
อยาก
อยากแล้ว
อยากจะไปหาของกันแล้วใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเราลองไปช่วยกันหาของแล้วเตรียมของมากันดีกว่านะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ยพวกเราได้ไปรวบรวมอุปกรณ์กันมาแล้วนะคะจำได้ไหมเมื่อคราวก่อนเนี่ยคุณครูได้ชวนพวกเราใช่ไหมคะว่าเราจะทำการแข่งขันเรื่องอะไรนะแข่งอะไรนะ
ตีวงล้อ
ตีวนล้อ
ใช่แล้วเราจะแข่งขันตีวงล้อเพื่อให้เข้าเส้นชัยได้ ยังไงนะ
ชนะ
ชนะทำยังไงถึงจะชนะ
ตี
ตีไปเรื่อยๆครับ
อย่าให้มันล้ม
แล้วก็ต้อง
ถ้าใกล้ล้มแล้วเราก็รีบวิ่งไปตี
แล้วยังไงเราต้องให้เข้าเส้นชัยเป็นไง
ชนะ
ชนะก็คือต้องเข้าเร็วที่สุดใช่ไหมเข้าเป็นทีมแรกเลยนะคะเราจะแข่งขันตีวงล้อให้เข้าเส้นชัยได้เร็วที่สุดแต่ว่า เริ่มเกิดคำถามแล้วเรามีอุปกรณ์เราจะเตรียมอุปกรณ์ยังไงเราจะไปเล่นที่ไหน แล้วเราจะเล่นยังไงใช่ไหมคะคุณครูก็ให้เราไปรวบรวมของกันมาแล้วมาดูกันดีกว่าว่าวันนี้เราเอาอะไรกันมาบ้างนะคะ อ่ะเริ่มจากของสิ่งแรกเลย
ห่วงยาง
<laughs> แบนด้วย
ยังไม่ได้เป่าเลย
อันนี้ ยังไม่ได้เป่าเลยนะแล้วมันทำมาจากอะไรเนี่ยห่วงยาง
พลาสติกยาง
ทำจากยางทำจากถ้าเป็นชนิดนี้ทำจากพลาสติก
สติก
มีมาละห่วงยางมีอะไรอีก ทีนี้เราได้รู้แล้วว่าเราเตรียมอะไรมาบ้าง
เหมือนตีไข่ได้
เดี๋ยวคุณครูจะให้เราลองแยกของนะ ว่า
เราไป
ของชิ้นไหนสามารถทำเป็นอันนี้อะไรคะเขียนว่าอะไร
วงล้อ
วงล้อใช่ไหมเพราะอุปกรณ์ที่เราจะเล่นต้องใช้1คือ
ไม้ตี
วงล้อ
ไม้ตีและ2คือวงล้อ
วงล้อ
นั้นเราจะใช้วงล้อเดี๋ยวคุณครูวาง วงล้อเนี่ย
นี่
เดี๋ยวจะให้เลือกนะแล้วเราจะเลือกว่าอะไรบ้างที่เอามาทำเป็นวงล้อได้เอามาวางที่โต๊ะนี้นะคะ ส่วนอะไรที่เราคิดว่าเป็น อันนี้อ่านว่าอะไรคะ
ตี
ไม้ตีเราจะเอามาวางที่โต๊ะนี้นะคะ วางเลยค่ะเอาล่ะตอนนี้เราแยกของกันเสร็จแล้วนะคะ เราได้ของพวกนี้ที่จะใช้เป็น วงล้อ แล้วของพวกนี้คือ
ไม้ตี
ไม้ตี เดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันอยากไปทดสอบหรือยัง
ยา
ยา วแล้วครับ
เราจะลองเอาของพวกนี้มาลองเล่นเล่นยังไงนะจำได้ไหมวิธีเล่น
ตี
ตี
ไปเล่นที่ไหนล่ะ
เกิดคำถามใช่เป็นคำถามที่ดีมากเลยเราจะไปเล่นที่ไหนล่ะเนี่ย
ข้างนอกดีไหม
สถานที่ที่เล่นต้องมีลักษณะเป็นยังไงคะ
กว้างให
กว้าง
กว้าง
ญ่
ใหญ
ย่าว
แล้วเราต้องกำหนดเส้นชัยด้วยใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเราออกไปที่สถานที่ที่เราจะทดสอบกันแล้ว พร้อมที่จะออกไปข้างนอกกันหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
ทีนี้ก่อนที่เราจะลงมาเมื่อกี้เนี่ยเราคุยกันแล้วว่าเราจะเอาอุปกรณ์มาทดสอบกันใช่ไหมคะพวกนี้คือของที่เราคิดว่าจะใช้เป็นอะไรนะ จำได้ไหมเอามาเล่นเป็น
วงล้อ
วงล้อ ใช่นี่เป็นวงล้อส่วนทางนี้คือของที่จะใช้ทำเป็น
ตี
ไม้ตีใช่ไหมคะไม้ตีทีนี้ครูเนี่ยก็หาของมาเพิ่มให้ด้วยบางอย่างอย่างเช่นนี่ดินสอเผื่อจะใช้ได้นะแล้วก็อันนี้อะไรเอ่ย หลอดใช่ไหมคะ ไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่าคุณครูก็มาเผื่อ
ตีอันนี้มันถึงจะไม่แฝง
ลองดูนะ เดี๋ยวคุณครูจะให้พวกเราเนี่ย ลุกขึ้นมาหยิบของนะคะคุณครูจะเรียกพวกเราขึ้นมาแล้วมาทีละกลุ่มแล้วเราก็จะไปลองตีกันที่ลานทางด้านนู้นเห็นไหมเห็นไหมลานทางนู้นนะคะ ใช่ เดี๋ยวเราคุณครูจะเรียกขึ้นมาทีละกลุ่มนะมาหยิบแล้วกลับไปนั่งที่ตกลงไหมคะหยิบวงล้อกับไม้ตีแล้วกลับไปนั่งที่ก่อนจนกว่าเพื่อนทุกคนได้ของแล้วถึงจะไปเล่นพร้อมกันทางนู้นตกลงไหมคะ แล้วระหว่างที่เล่นจำได้ไหมอีกทีหนึ่งคุณครูบอกว่าเล่นไปแล้วคิดอะไรไปด้วย คิดว่า จะใช้วิธีไหนในการตีให้เป็นไงคะ ให้มันไม่ล้มและเข้าเส้นชัยได้เร็ว ไม่ล้มและเร็วๆคิดด้วยนะระหว่างที่ตีไปแล้วเราคิดด้วยว่าของของเราอันไหนที่มันจะเล่นได้ดีที่สุดนะของชิ้นไหนเล่นได้ดีที่สุดนะคะพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
งั้นเราเริ่มจากกลุ่มที่1ตัวแทนขึ้นมาทีละคนมาลองเลือกค่ะ1ชิ้น เมื่อกี้เราได้ทดลองกันแล้วใช่ไหมคะ อุปกรณ์ชิ้นไหนดีที่สุดยกมือค่ะโอเคน้องซึบาสะคิดว่า ล้อรถเพราะอะไรครับ
มันหมุนได้
มันหมุนได้แล้วยังไงอีก
เนี่ยมันไปมันตีง่าย
มันตีง่าย
เพราะมันเป็นของล้อรถ
เพราะมันเป็นล้ออยู่แล้วใช่ไหมมันกลิ้งไปได้ดีมากเลยมันล้มง่ายไหม
ไม่ได้
ล้มไม่ง่ายนะล้มยากชิ้นไหนอีกยกมือค่ะ โอเค ชิ้นไหนคะที่ดี ชิ้นนี้ทำไมชิ้นนี้ถึงเป็นวงล้อที่ดีล่ะ
มันอันใหญ่
อันใหญ่ วิ่งไวตีง่ายแล้วยังไงอีก มีใครได้ลองอีกไหม
หนูไม่ได้หรอก
มันล้มง่ายไหม
ลงง่าย
ล้มไม่ง่ายล้มยากยังไงคะ
เนี่ย
มันลื่นๆด้วยมันกลิ้งไปได้เร็วไหม
เร็ว
โอเคใหญ่ด้วยกลิ้งเร็วด้วยไม้ตีอันไหนที่ดีอันนี้ดีไหม
ไม่ดี
ทำไมอ่ะ
มันหักปั๊บเลยตีแรงๆมันก็หักปั๊บเลย
ตี หัก โอเคถ้าตีแรงแล้วหักอันนี้ล่ะ
ดี ของผมใช้เลย
พอตีแล้วมันเป็นไง
มันไปเร็ว
ไปเร็วใช่ไหมคะโอเคอันนี้อันที่ดีนะเดี๋ยวใส่ตะกร้านี้ไว้ก่อน อันนี้ล่ะ
ดี
เหรอจริงเหรอ
เจ๋
พอตีไปแล้วเป็นไงบ้าง
มันไปเรื่อยๆ
ไปได้เรื่อยๆเลยใช่ไหมตีง่ายหรือตียาก
ตีง่าย
โอเคเพราะมันยาวใช่ไหมทีนี้ เราจะต้องมาวางแผนการแข่งกันแล้วโดยจะแข่งเป็นทีมทีมที่
1 2 3
1 2 3ใช่แข่งกัน3ทีมแข่งกัน3ทีมใช่ <laughs> ต้องส่งตัวแทนออกมาแข่งนะเดี๋ยวเราจะวางแผนการแข่งอุ๊ยแต่ว่าตอนเราจะแข่งตรงไหนล่ะเนี่ย
นี่
ตรงนู้นใช่ไหมคะ
โน้นมาถึงนี่
เอาระยะทางยาวแค่ไหน
อาจารย์ถึงนี่เลย
2โอเค เมื่อกี้ผมบอกว่าเอาระยะทางเท่าไหร่นะ
ต้องไปถึงนี่แล้ว
2 เมตรอ้าวตั้งใจฟังเพื่อน
2 กิโลเมตร
2 เมตรมันรู้ได้ไงว่า2 เมตรดูตรงไหนดูอะไรทำยังไงถึงจะรู้ว่า 2 ทำยังไงถึงจะรู้ว่า2
มันต้องทำแบบนี้2 กิโลเมตร
เมตร ทำไง
ก็2กิโลเมตร
2 เมตรต้องวัดใช้อะไรวัด
ไปไหมคะ
ไม้บรรทัดโอ้
มันแค่จะเที่ยวเอง
ไม้บรรทัดนี่ถึงเมตรหนึ่งไหม
ไม่ถึงเลยเอามาต่อกัน
เอามาต่อกัน
ก็จะยาว
ต้องต่อกันยาวแค่ไหนถึงจะได้2 เมตรอ่ะ
ต้องพันอันเลยพันอัน
<laughs> เด็กๆรู้ไหมว่าไม้บรรทัด1อันยาวเท่าไหร่
หนูรู้ว่าต้อง
30 เซนติเมตร ถ้าเอามาต่อกัน1 เมตรรู้ไหม1 เมตรเท่ากับกี่เซนติเมตร1 เมตรเท่ากับ
16 เมตร
1ไม่ใช่
30 เมตร 3
<laughs> โอเคเอาอย่างนี้ดีกว่าคุณครูมีตัวช่วยมากกว่านั้นเดี๋ยวนะ รู้จักไม้นี้ไหมคะ <laughs> มันต่างกันยังไงเนาะ
มันเป็นไม้บรรทัด
อันนี้คือไม้บรรทัด อันนี้คืออะไรรู้ไหม เด็กๆ อันนี้
ถึง100
มีตัวเลขถึง100เขาเรียกว่าไม้เมตร
ไม้เมตร
ใช่ไม้เมตรมีความยาว1เมตรเท่ากับ100เซนติเมตร อ๋อ
100 เซนติเมตร
ใช่เมื่อกี้ผมบอกว่าต้องการระยะทางยาวเท่าไหร่นะ
2
2เมตรแปลว่าต้องเอาไม้เมตรนี่มาต่อกันกี่ไม้
หลายไม้เลย
2ไม้ใช่ไหม
สองไม้ต้องยาวมาก
ใช่1ไม้เท่ากับ1เมตรใช่ไหมถ้าต้องการ2เมตรก็ต้องต่อกัน
เป็น2 เมตร
2 ไม้อ้าวงั้นเราลองเห็นด้วยไหมที่เราจะใช้ระยะทาง2เมตร
เห็นด้วย
อ่ะแล้วผมอาร์มคิดว่าอยากให้ยาวกี่เมตร ระยะแข่ง3เมตร คนอื่นล่ะคะ
หนู4 เมตร
3เมตร
6 เมตร 6 เมตร 6 เมตร
2 เมตรอ่ะ
10 เมตร 6 เมตร
10 โอเคเอางี้เราไปลองวัดกันก่อนดีกว่าดีไหมว่าที่ตรงเนี้ยมันได้กี่เมตรเอาถึงหน้ากระดานนี้เลยเหรอ
หน้ากระดาน
แล้วจากเริ่มต้นจากไหนอ่ะเริ่มต้น
ตั้งแต่ตรงนี้
งั้นเราไปลองวัดดูก่อนดีไหมว่ามันได้กี่เมตรอ่ะเด็กๆเดี๋ยวเราจะลองไปวัดกันนะคะตรงนู้น โอเค ลองดึง เสร็จแล้วเอาตำแหน่งไหนนะเพื่อนๆชี้สิ โอเค เอาให้ตรงกับเส้นนี้นะคะเอาล่ะตอนนี้เดี๋ยวคุณครูจะติดเส้นเริ่มต้นให้ก่อน จับไปนะจับไปนะ
ผมจับ
ผมจับไว้
เพนดิไม่ใช่เพน
โอเค เม็ดมาวางหยิบขึ้นมาแล้วมาวางต่อครับ หยิบไม้เม็ดมาแล้ววางต่อตรงตำแหน่งนี้ หยิบมา ใช่ โอเค ใช่ โอเคตอนนี้เราได้ระยะ2เมตรคือ2เมตรคือตำแหน่งนี้พอไหม ยาวพอไหม ไม่พอแล้วต่อไป อะไรคะ6ขยับมา6โอเคเดี๋ยวก่อนเอาให้ตรง หนูวาง เดี๋ยว โอเค ต่อไปเนี่ยนี่เท่าไหร่ละ7หรือยัง
อันนี้6
6
7 แล้ว
7 แล้วนี่7แล้ว ขยับเดี๋ยวอย่าเพิ่งขยับ หนูต้องวางก่อนแล้วถึงจะขยับ วางก่อนแล้วถึงขยับ อันนี้7แล้วใช่ไหม ถูกป่าวะ <laughs> อันนี้8ใช่ไหมเอาไปวางก่อนค่ะแล้วถึงขยับ วางเสร็จขยับ โอเค มาเลยค่ะ8แล้ว โอเค เดี๋ยวนะอันนี้อันที่ใส่แล้วเนี่ย9ป่ะ8 9ให้ตรงให้ตรง
อันนี้10แล้ว
10แล้วเหรอโอเค มาเอาปากกาวาง10คือตรงนี้ใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวคุณครูจะให้พวกเราช่วยในแต่ละกลุ่มนะช่วยกันวางแผนว่าเราจะเล่นอย่างไรนะคะในการแข่งขันตอนนี้เรารู้อุปกรณ์ที่มีเรารู้สนามแข่งเรียบร้อยแต่เราต้องวางแผนก่อนที่จะเล่นเพราะเราจะได้ชนะจริงไหมถ้าเราไม่วางแผนการเล่นเราก็ชนะไม่ได้เพราะฉะนั้นก่อนอื่นนะคะ จะให้ใบกิจกรรมกลุ่มละ1ใบช่วยกันเขียนนะคะเขียนชื่อกับเลขที่ของเราก่อนหลังจากนั้น ให้เราเลือกนะคะว่าข้อ1คือ ให้กากบาททับรูปภาพที่เป็นอุปกรณ์ที่เราจะใช้เป็นวงล้อนะช่วยกันเลือกว่าเราจะใช้อะไรเป็นวงล้อ1ชิ้นเท่านั้นนะคะ แล้วอันที่2คือให้เลือกด้วยว่าอุปกรณ์นั้นทำมาจากอะไร มันจะมีผ้ายางแล้วก็พลาสติกนะคะ พอทำข้อที่1เสร็จข้อที่2ช่วยกันเลือก ช่วยกันเลือกก่อนว่า จะใช้ไม้ตีอันไหนมีอยู่8อย่างให้เลือกแค่
หนึ่งอย่าง
1 อย่างกากบาททับ รูปภาพนะ
แล้วก็ว่า
แล้วก็กากบาททับข้อความว่าเป็นไม้หรือพลาสติกหรือเป็นอลูมิเนียมนะคะที่เราเลือกหลังจากนั้นช่วยกันวาดภาพว่าเราจะเล่นยังไงตกลงกันในกลุ่มว่า จะให้ใครเป็นคนแข่งขัน เลือกตัวแทนกลุ่มได้แค่ คนเดียวตกลงกันในกลุ่มว่าจะใช้วิธีไหน นะคะแล้วลองวาดภาพออกมา ตกลงไหมเข้าใจไหมคะ เดี๋ยวคุณครูแจกให้กลุ่มละ1ชุดช่วยกันทำ นี่ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้ตัวแทนกลุ่มเนี่ยนะคะคนแข่งเนี่ยทดสอบก่อนนะคะเด็กๆเดี๋ยวพอทดสอบรอบนี้เนี่ยเพื่อนๆในกลุ่มตั้งใจดูว่าเพื่อนของเราเล่นได้ดีแค่ไหนหลังจากทดสอบเสร็จแล้วเนี่ยมาคุยกันนะว่าจะปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ไหมจะเปลี่ยนคนเล่นหรือเปล่าตกลงไหมคะตกลงไหม โอเคเดี๋ยวครูให้สัญญาณนะ1 2 3แล้วลองดูนะนี่ทดสอบก่อนนะ1 2 3เริ่มค่ะ โอเค เดี๋ยวลุกขึ้นมา ทดสอบเมื่อกี้ลองเปลี่ยนอะไรนะลองเปลี่ยนนี้ใช่ไหมโอเคคราวนี้ทดสอบอยู่นะทดสอบนะพร้อมนะคะอันนี้ลองเปลี่ยนคนลองเปลี่ยนคนพร้อม1 2 3ลองดูค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะ ให้แข่งจริงแล้วนะครับกติกาก็คือถ้ากลุ่มไหนไปถึงเส้นชัยกลุ่มนั้นคือชนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราล้มระหว่างทางทำยังไง แพ้ ต้องหยุดเลยนะแล้วคุณครูจะอนุญาตให้แข่ง2รอบนะคะ1 2เริ่ม ว้า ลองดูอีกรอบนึงคราวนี้จะเข้าเส้นชัยกันหรือเปล่าพร้อม เชียร์ได้เชียร์เพื่อนได้1 2เริ่ม เชียร์เชียร์ โอเค เด็กๆเป็นไงคะเมื่อกี้แข่งตีล้อสนุกไหมคะ ค่ะแล้วเมื่อกี้กลุ่มไหนเป็นกลุ่มที่เข้าเส้นชัย กลุ่ม2ใช่ไหมคะเดี๋ยวคุณครูขอตัวแทนกลุ่ม2เนี่ยด้วยออกมาเล่าหน่อยว่าทำยังไงถึงตีจนเข้าเส้นชัยได้ใครจะออกมาคะ เดี๋ยวมาเลยค่ะ ไหนเดี๋ยวเล่าให้เพื่อนฟังสิคะว่าเมื่อกี้เดี๋ยวใช้อุปกรณ์อะไรครับ ทำไมเราถึงเลือกใช้ตัวนี้ล่ะครับ
เพราะมันล้มยากมันวิ่งได้เร็ว
มันล้มยาก แล้วใช้ไม้ตีใช้อะไรครับ ใช้ไม้อันนี้ทำไมถึงเลือกใช้ไม้ไผ่อันนี้ครับ
เพราะมันตีได้เร็ว มันไม่หักง่าย
อ๋อมันไม่หักง่ายเอ๊ะไหนแล้วช่วยเล่าให้ฟังหน่อยทำยังไงถึงสามารถตีไปเข้าเส้นชัยได้
จับไว้อยู่นิ่งๆก่อนเดี๋ยวก็ตั้งมือสมาธิแล้วก็ตี
อ๋อ
ไปไวๆ
จับไว้ให้นิ่งๆก่อนแล้วเราก็ยืนอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็
แล้วก็ตีจากด้านหลัง
ตีไปเร็วๆเดี๋ยวมันก็จะวิ่งไปเร็วๆเราก็ต้องวิ่งตามแบบเร็วๆ
ตี เราก็ต้องวิ่งตามอย่างเร็วๆด้วยนะคะโอ้เก่งมากเลยปรบมือให้เดี๋ยวๆหน่อย ขอบคุณครับกลับเข้าที่ได้วันนี้ เราทำยังไงในการทำให้ล้อเคลื่อนที่ ทำไงนะ
ตี
ตี
ตั้งสติ
ตั้งสติ <laughs> แล้วก็ตีไปแรงๆใช่ไหมเวลาเราตีเราต้องออกแรงใช่ไหมคะ แสดง แต่อย่าให้แรงมากใช่ไหมคะ
ถ้าแรงมากจะไปโดนแรงมากจะไปโดนหน้า
ถ้าแรงมากมันจะล้มแล้วก็อาจจะไปโดนเพื่อนด้วยอ้าวแล้วทีนี้เวลาแสดงว่าการออกแรงทำให้วงล้อสามารถเป็นไง
วิ่งเร็ว
วิ่งหรือเคลื่อนที่ได้ใช่ไหมคะ
ถึง การที่เป็นเช่นไร
เคลื่อนที่ไปจนถึงเส้นชัยได้ แล้วอุปกรณ์แบบไหนที่เหมาะที่สุดในการทำมาเอามาเล่นล้อเล่นตีวงล้อ
นี่ห่วงยา
ห่วงยางหรื
ง อันนี้
อล้อยางใช่ไหมคะเอาล่ะเด็กๆเก่งมากๆเลย วันนี้กิจกรรมของเราเนี่ยในเรื่องของการตีวงล้อเนี่ยก็จบแล้วนะคะอยากเรียนกับคุณครูมาอีกไหม ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเรามาเจอกันค่ะวันนี้ หัวหน้าห้องบอกฉันเลย
เพื่อนๆนี่นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ค่ะ หวังว่ากิจกรรมเล่นล้อวงกลมนี้จะทำให้คุณครูได้รับแนวทางในการจัดกิจกรรมเพื่อบูรณาการความรู้และทักษะกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และวิศวกรรมศาสตร์ เพื่อฝึกให้เด็กได้ใช้ความรู้ทักษะเหล่านี้ในการออกแบบวางแผนและแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ